ดีสิบห้าดีสิบเ้าสิบห้าดีสิบห้าไม่ะส์ลงคะแนนสดีสิบห้าดีสิบหไม่สลงคะแนนดีสิบห้าดีสิบห้าไม่ปสลงคะแนนดีสามดีสามม่ปรไม่คสลงคะแนน

ไปผสมลงคะแนนดีคะดีห <rôle> น <CCTV> ่ง้ดีนึ่เจดีดีสิดีสิบห้าไม่ผสมลงคแน่าดี่้บาดีสีให้เขาาสดีหนึ่ เาดอนเมืองเก้าดอนเมืองสองเจ็ดดอนเมืองสองเจ็ดดอนเมงสายมืเลยครับสายมือแล้ว้าเลยครับกรเินครับ้ออยู่นนะครรอเวลาผกาตันนน